ขบวนชวนให้พี่น้องเบิง ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องพบกับยอดแก้วบันเทิงศิลป์ ชุดการแสดงวาดภาพพระเอก
แฟนแฟนเอ๋ย ละเอาเสียงลำมานำเอิ้น ยังคิดฮอดเหลือเกิน แฟนไกลๆ บ่ไล่ห่าง ละหมอลำยังบ่เป็นตาง เอาการลำแอวลอฉลองทาน ทานสนาม ไล่มายุ่มยามบัดยามเบิ่งมีความสุข คือเสียงปลุกหัวใจให้ผู้ลำเอ่ย บ่มี และเห็นแฟนออแอแน่น ขอบพระคุณเหลือแสน ศรัทธาล้วน ไหลมวลลาว และให้ถ้าคอยฟังเอา อย่าได้มวน โอ้ย หัวใจปวง ยังมวนหลาย ละเอียด โอ้ย แฟนฟัง
สวดสวดต้อนรับพระเอกนะพี่น้อง นี่คือพระเอกจากคณะเสียงอีสาน แม่นกน้อยอุไรพรสวดสวดต้อนรับพระเอกนะพี่น้อง
แฟนฟัง
นี่คือพระเอกจากคณะเสียงอีสาน แม่นกน้อยอุไรพร
สังเกตดีๆ นะคะว่าแต่ละท่านั้นนะคะ มีท่าอะไรบ้างนะคะ
เอาท่านี้พระเอกเฮ็ดหยังเนาะ
หา
เตรียมเด้อ พ่อยกแม่ยกเอ้ย พระเอกหมอลำเสียงอีสานมาฮอดบ้านเวียงคุก ผู้ใดเป็นเอฟซีผู้ใด
ขอเสียงดังๆ หน่อยค่ะ สุดยอด
ถ้ามีแต่แดดกับฝน สุขเมืองคนเฮ็ดบุญบั้งไฟแล้วก็ฟ้อน
ฟ้อนวาดท่าพระเอกค่ะ ซึ่งลักษณะการฟ้อนนะคะ ก็จะได้เลียนแบบนะคะ มาจากพระเอกหมอลำในยุคก่อนๆ ค่ะ ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมดห้าท่านด้วยกันนะคะ
ใช่แล้วนะครับ
เราได้รังสรรค์ออกมาค่ะ
เป็นชุดการแสดงวาดท่าพระเอกนะครับ จากชาวคุ้มวัดยอดแก้ว แสดงโดยนะครับ ผู้ที่มาร่วมขบวนและร่วมสืบสานประเพณีในวันนี้ ถือว่าเป็นคณะหมอลำที่ได้ส่งตัวแทนนะครับ มาร่วมสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟของชาวเวียงคุกของเรา เสียงอีสานนกน้อยอุไรพร
ซึ่งวันนี้นะคะ คุ้มวัดยอดแก้วของเราค่ะ นำเสนอในลักษณะของหมอลำพื้นบ้านอีสานค่ะ ซึ่งเป็นมรดกและวัฒนธรรมของคนอีสานนั่นเองนะคะ
เสียงอีสานกับเสียงอีสานถอแม่นกน้อย มื้อนี้ยอดแก้วบันเทิงศิลป์มาเอง
สุดยอดนะคะ นี่คือการรวมกำลังความสามัคคีของคุ้มวัดยอดแก้วของเราค่ะ
สวดสวด ขอเสียงพ่อแม่พี่น้องนะ